สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานจักรลากระบอกนอนนะครับของ Pegasus รุ่น ดับเบิลยู หกหกสอง พี ซี เอช นะครับขีด สามห้า บี พร้อมกับชุดอุปกรณ์ติดตั้งเสริมนะครับ ก็จะเป็นชุดอุปกรณ์ติดตั้งพับริมชายเสื้อนะครับ ว่ามีวิธีการใช้งานแบบไหนบ้าง เชิญติดตามรับชมกันเลยนะครับ อุปกรณ์ภายนอกของตัวจักรนะครับ ก็จะมีชุดกระบอกลมยกตีนผีอัตโนมัตินะครับ อยู่หนึ่งตัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดกระบอกลมของใบมีดนะครับ เป็นชุดกระบอกลมการทำงานของใบมีดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดควบคุมลมนะครับ ว่าให้ชุดการทำงานของใบมีดทำงานในลักษณะแบบไหน แล้วก็การทำงานของยกตีนผีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุด safety นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุด safety ของชุดกระตุกด้ายนะครับ ด้านหลังของชุด safety ก็จะมีการปรับแรงกดของตีนผีนะครับ สามารถปรับหนักเบาได้ครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดกั้นเข็มนะครับ สามารถพับขึ้นลงได้ นะครับ ต่อมาก็จะเป็น safety ของเข็มนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดใบมีดนะครับ ตัวตัวนี้จะเป็นชุดใบมีดเจียนนะครับ จะอยู่ด้านหน้าของตีนผีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดผ่านด้ายเข็มนะครับ แล้วก็ จะเป็นชุดฉิ่งนะครับ ชุดฉิ่งไว้สำหรับปรับความตึงหย่อนของเส้นด้ายนะครับ ด้านข้างของตัวจักรนะครับ ก็จะมีชุดปรับย่นย้วยนะครับ อยู่หนึ่งชุด ด้านบนของหัวจักรนะครับ ตรงฐานจักรก็จะมีชุดปรับถี่ห่างนะครับ อยู่หนึ่งตัวนะครับ ให้เรากดลงไปนะครับ แล้วก็หมุนหาจังหวะ ให้ชุดปรับถี่ห่างลงไปในล็อกนะครับ แล้วก็หมุน ว่าต้องการให้เราใช้ถี่ห่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดตะขอโรยนะครับ จะอยู่ด้านขวามือของตีนผีนะครับ ด้านบนของหัวจักรนะครับ ก็จะมีฝาจุกนะครับ เป็นฝาจุกยางสีดำนะครับ ก็จะเป็นฝาจุกไว้สามารถเปิดเติมน้ำมันของหัวจักรนะครับ ส่วนด้านข้างของ ฝาจุกเติมน้ำมันนะครับ ก็จะมีช่องกระจกไว้ให้ดูนะครับ ว่าน้ำมันขึ้นมาหล่อเลี้ยงบนหัวจักรหรือเปล่านะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดอุปกรณ์เสริมนะครับ ที่เรานำมาติดตั้งใส่กับตัวจักรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดพับริมชายเสื้อนะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็นตัวส่งผ้านะครับ จะเป็น ชุดแทงเข้ามาแบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะเป็นชุดแอ่นนะครับ ชุดนี้จะเป็นทำหน้าที่คล้ายๆตัว slope ผ้านะครับ slope ผ้าให้ออกมาเป็นลักษณะที่แบบว่าพับนะครับ เป็นแทนมือคนพับนะครับ ส่วนอุปกรณ์ภายนอกที่เรานำเข้ามาติดใส่กับตัวหัวจักรนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็จะเป็นชุดอุปกรณ์เสริมพับริมชายเสื้อนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆตัวกดทับริมชายเสื้อนะครับ เป็นลักษณะทางตรง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นมุมโค้งนะครับ เอาไว้ slope ชายเสื้อนะครับ ให้เข้ามาอยู่ใต้ลิ้นตรงนี้นะครับ จะเป็นตัว กดชิ้นงานไม่ให้ชิ้นงานไหลออกไปไหนนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานปุ่มกดหน้าจอนะครับ ก็จะมีนะครับ ตำแหน่งของเข็มนะครับ การหยุดว่าเราต้องการให้หยุดแล้วเข็มปัก หรือว่าต้องการหยุดแล้วเข็มขึ้นนะครับ ให้ดูที่รูปภาพ ตรงหน้าจอนะครับ ก็จะมีรูปภาพเป็นสัญลักษณ์ของรูปเข็มขึ้นเข็มลงนะครับ ถ้าเกิดไฟเขียวขึ้นโชว์แบบนี้นะครับ หยุดแล้วเข็มจะขึ้นนะครับ หรือว่าเราต้องการให้หยุดแล้วเข็มปักให้เรากดเข้ามาหนึ่งครั้งนะครับ ให้ไฟเขียวหายไปนะครับ หยุดแล้วเข็มจะปักกดส้นแล้วเข็มจะขึ้นพร้อมตัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดการหยุดแล้วเข็มจะปักนะครับ เวลากดส้นแล้วเข็มจะขึ้นพร้อมตัดเส้นด้ายนะครับ ส่วนโหมดต่อมานะครับ ก็จะเป็นโหมดการเย็บแบบสโลว์นะครับ เมื่อที่เราเริ่มเย็บ สองถึงสาม ปีเข็มแรกนะครับ จักรจะวิ่งในรอบช้านะครับ หลังจากนั้นไปก็จะเป็นความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับ จะอยู่ที่ปุ่มนี้นะครับ ถ้าเกิดมีไฟเขียวแสดงว่าโปรแกรมโดนปิดไปอยู่นะครับ ถ้าเกิดกดลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไฟเขียวหายไปโปรแกรมการเย็บแบบสโลว์ก็จะทำงานนะครับ ส่วนโหมดต่อมานะครับ ก็จะเป็นโหมดของกรรไกรตัดเส้นด้ายล่างนะครับ ก็จะอยู่ตรงที่รูปภาพกรรไกรนะครับ สามารถเปิดปิดการใช้งานได้เช่นกันนะครับ ให้กดตรงปุ่ม ถ้าเกิดไฟเขียวไม่ขึ้นโชว์นะครับ แสดงว่าระบบกรรไกรทำงานอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ไฟเขียวขึ้นมาแบบนี้ ระบบกรรไกรนะครับ จะไม่ทำงาน จะไม่มีการตัดเส้นด้ายนะครับ ส่วนโหมดต่อมานะครับ ก็จะเป็นโหมดความเร็วของหัวจักรนะครับ ให้เรากด P ค้างไว้ประมาณ หนึ่งถึงสาม วินะครับ จะเจอ ศูนย์หนึ่ง นะครับ เจอ ศูนย์หนึ่ง ให้เรากด S นะครับ หลังจากนั้นให้เรากด P เพื่อเพิ่มลดความเร็วนะครับ ความเร็วสูงสุดของหัวจักรนะครับ ก็จะได้ถึง หกพัน รอบต่อนาทีนะครับ หลังจากนั้นตัวเลขก็จะวนลงมานะครับ ส่วนความเร็วก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ใช้งานต้องการใช้นะครับ ว่าต้องการใช้ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูวิธีการใช้งานชุดพับริมชายอัตโนมัตินะครับ ด้านล่างของหน้าโต๊ะนะครับ ก็จะมีชุดกล่อง control นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น สวิตช์ test นะครับ ว่า ตอนนี้ชุดพับริมชายได้พร้อมใช้งานหรือยังนะครับ สามารถเปิดปิด test การ test ได้นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดูวิธีการทำงานของชุดอุปกรณ์ชุดพับริมชายเสื้อนะครับว่ามีวิธีการทำงานแบบไหนบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น จักรลาเกียนนะครับพร้อมกับชุดอุปกรณ์พับริมชายนะครับ เมื่อเรากดส้นนะครับชุดลมจะทำงานนะครับจะดันผ้าเข้ามาอยู่ใต้ลิ้นซองตรงนี้นะครับ ผ้าจะม้วนตัวเข้าไปนะครับ ในลักษณะอย่างนี้นะครับ จะม้วนให้อัตโนมัตินะครับ ด้านหน้าของชุดปากซองก็จะมีสวิตช์นะครับอยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เอาไว้เปิดปากซองนะครับเมื่อถึงช่วงต่อรอบนะครับ ระบบการทำงานนะครับก็จะห่อและเจียนไปในตัวเลยนะครับ เมื่อถึงช่วงเริ่มนะครับให้เอามือกดเข้าไปตรงสวิตช์ด้านหน้าของปากซองตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะชักออกมาให้อัตโนมัตินะครับแล้วก็ทำการเย็บต่อ ด้านล่างนะครับก็จะห่อเสมอกันนะครับ จะไม่มีผ้าแลบออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเจียนในตัวนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็น ชุดตะขอโรยนะครับ เป็นเส้นโรยนะครับ ส่วนคุณสมบัติพิเศษของอุปกรณ์เสริมชุดนี้นะครับก็จะเป็น อุปกรณ์ที่เอามาเย็บริมชายเสื้ออัตโนมัตินะครับตัวนี้ก็จะสามารถปรับตั้งในการใช้งานได้ง่ายนะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ ส่วนวิธีการปรับตั้งก็จะอยู่ที่น็อตหกเหลี่ยมสองตัวนี้นะครับ ว่าต้องการให้เย็บจาก ชายเสื้อแล้วก็ริมฝีเข็มนะครับห่างกันแค่ไหนนะครับให้ปรับที่น็อตหกเหลี่ยมสองตัวนี้นะครับ ส่วนแรงลมนะครับให้ปรับอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตรงวาล์วลมตรงนี้นะครับว่าต้องการให้เขาเป่าผ้าหนักแค่ไหนหรือเบาแค่ไหนนะครับ ก็จะจบวิธีการปรับตั้งชุดอุปกรณ์เสริมชุดนี้นะครับแค่เพียงเท่านี้ ก็จะจบวิธีการใช้งานของจักรลากระบอกนอนคอมนะครับของ Pegasus รุ่น ดับเบิลยู หกหกสอง พี ซี เอช นะครับขีด สามห้า บี แล้วก็อุปกรณ์เสริมชุดพับริมชายนะครับแค่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ